สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่อง Darty 6924 Channel นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาคุยถึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก นะคะ เรื่องราวความรักของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ในฉบับประจำเดือนสิงหาคม พศ 2565 นะคะ ในทุกๆสถานะเลยนะคะเนาะว่าความรักของคุณเนี่ยนะคะ ในเดือนนี้ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยละกันนะคะ คลิปนี้ก็นะคะเป็น เจ้าของคลิปนี้นะคะก็คือทีมวันอาทิตย์นั่นเองนะคะ ทีมวันอาทิตย์เนาะนะคะ ทีมวันอาทิตย์นะคะก็คือความรักของคุณนะคะ ความรักของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนสิงหาคม 2565 นะคะเนาะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูคนโสดกันก่อนเลยเนาะ คนโสดนะคะ ความรักของท่านที่โสดอยู่ของวันอาทิตย์นะคะ ที่วันอาทิตย์ที่โสดยังไม่มีใครเลย ยังไม่มีแม้กระทั่งคนคุยเลยเนี่ย ความรักของคุณที่เกิดวันอาทิตย์คนโสดนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอาล่ะนะคะ ขอดูนิดนึง แอบเครียดจังเลยค่ะ คนโสดก็เครียดนะกำลังวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันมีเรื่องมาให้คุณคิดเยอะมากเลยเนาะ เรื่องราวความรักของคุณเองเนี่ยนะคะ คุณอาจจะ ยังคงเครียดอยู่กับไหนดูซิเครียดอยู่กับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็นะเกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบว่า มันยังมีความรู้สึกแบบยังวุ่นวายกับชีวิตประจำวันอยู่เลยอะนะคะ ยังคงมีความวุ่นวายกับชีวิตประจำวันอยู่เลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ความรักของท่านที่เกิดวันอาทิตย์แล้วก็โสดนะคะ ความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เป็นอะไรที่ป่วยเนาะเหมือนกับแบบว่า ยังคงรอแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์ยังแบบบางท่านน่ะก็เหมือนกับแบบยังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักเนาะบางท่านเหมือนกับแบบว่าจะยังไม่พร้อมที่จะมีความรักในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักในเดือนสิงหาคมนี้เนาะนะคะ ยังไม่พร้อมเนาะยังคงเจ็บ ยังคงปวดร้าว ยังคงเขาเรียกว่าอะไรคะมันมีอารมณ์หนึ่งที่แบบว่าคุณเองเนี่ยนะคะ อาจที่จะมีเรื่องของความที่แบบว่า ยังไม่อยากจะเจอใครช่วงนี้เลยอะกลัวจะเจ็บ กลัวจะกลับไปซ้ำรอยเดิม กลัวจะแบบโดนโกหกเจ้าชู้นอกใจ โดนทรยศหักหลังแทงข้างหลัง เหมือนที่ผ่านๆมาหรือเปล่า ขอโสดก่อนแล้วกันนะคะ ขอโสดไปก่อนแล้วกัน หรือบางท่าน นะ ไหนขอดูพลังงานคนโสดเนี่ยนะคะ พลังงานคนโสดเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่ามันยังไม่พร้อมที่จะไปต่อ มันมีความรู้สึกแบบ ไอ้ที่โสดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเข็ดหลาบอะไรมาเหมือนกันนะคะ พลังงานในเดือนนี้ของคุณเลยมีความรู้สึกว่านิ่งๆนะสำหรับทีมวันอาทิตย์ นะคะทีมอาทิตย์ที่โสดนะคะมีความแบบว่าอยากจะพักผ่อนหย่อนใจอยากจะไปเที่ยวไปทำอะไรให้มันสบายใจก่อนดีกว่าเนาะอาจจะเนี่ยนะคะทีมวันอาทิตย์นะคะความรักของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะแล้วก็สถานะโสดเนี่ยนะคะคงเป็นอะไรที่แบบว่าคุณเนี่ยเจออุบัติเหตุรักมานะคะเจอเรื่องเจ็บช้ำน้ำใจมันบาดเจ็บสาหัสหัวใจยังแบบยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยอะค่ะแม่หมอนะคะ หัวใจยังไม่เข้าที่เข้าทางยังคงแบบเจ็บอยู่บาดเจ็บอยู่นะคะแล้วก็เหมือนกับความพร้อมเนี่ยมันยังไม่พร้อมที่จะเคลียร์เนาะเคลียร์ energy ตัวเองที่จะแบบไปเจอคนใหม่ไปเจอรักใหม่อะไรประมาณเนี้ยนะคะยังไม่พร้อมจริงๆยังมีความรู้สึกแบบ นอยๆเหนื่อยๆอยู่นะคะมีความรู้สึกแบบนอยๆเหนื่อยๆอยู่อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแม่หมอใช้ไพ่หลายสำรับให้เลยนะเนาะอ่ะต่อไปมาดูคนที่คนมีคนคุยบ้างแหมสถานะเยอะ สถานะเยอะคนมีคนคุยไพ่หล่นลงมาเองเลยอ่ะคนมีคนคุยก็แอบหวาดระแวงอะไรกันคะลูกเนาะนะมีความรู้สึกแบบว่าหวาดระแวงอะไรกันสักอย่างนึงหรือเปล่านะคะ คนมีคนคุยก็แบบ ไม่กล้ากล้ากลัวๆที่จะแสดงสถานะหรือว่าที่จะแสดงความชัดเจนนะคะการที่แบบอยากจะทักไปหาเขาก็แบบกลัวๆเนาะหรือแบบว่าแอบเล่นตัวนิดนึงในช่วงนี้นะอาจจะมีพลังงานที่แบบว่า แอบอยากจะเล่นตัวนิดนึงหรือเปล่านะคะในช่วงนี้เนี่ยดูสิคะเห็นไหมเหมือนคุณจะแบบว่า เขาจะถ้าเกิดฉันเงียบไปอ่ะเขาจะหาฉันไหมอ่ะถ้าฉันเงียบไปเขาจะมีความรู้สึกแบบ จะโหยหาฉันไหมจะคิดถึงไหมเขาจะทักกลับมาเหมือนเดิมไหมคะถ้าเกิดหนูแอบเงียบไปหรือมีความรู้สึกแบบ เล่นเกมรักนิดนึงนะลองแอบเงียบไปลองแอบแบบ เงียบหายไปไม่คุยไลน์ทำเป็นแบบไม่ให้เขาเห็นหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนมีคนคุยเนาะเป็นประมาณนี้หรือเปล่านะคะแต่ก็ยังคงแอบไปแบบเป็นสภาวะเครียดเป็นสภาวะที่คิดคนเดียวเนาะบางครั้งมโนบางครั้งพอหายหน้าไปเองหรือว่ามันมีเรื่องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกำลังเงียบหรือเปล่าที่มาอาทิตย์เนี่ยมันคุณยังคงครุ่นคิดหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของ energy ของตัวเองในเรื่องราวความคิดของตัวเอง ให้ขึ้นมาแบบนี้ความรักยังไม่เด่นนะคะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะเป็นดวงโดยรวมๆเลยที่แบบไม่ได้รวมความรักอันนี้แยกความรักมาให้นะคะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าทีมวันอาทิตย์เครียดมากทีมวันอาทิตย์เครียดมีเรื่องให้คิดเยอะมากในช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่างรายล้อมเข้ามา ในเส้นสมองในเส้นหัวจิตหัวใจของคุณเหลือเกินในช่วงนี้ นะคะคนมีคนคุยขออีกหนึ่งใบนะคนมีคนคุยเขาก็บอกว่า คุณอยากจะอิสระเหมือนกันเนาะช่วงนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่กับตัวเองหรือเปล่าหรือคนมีคนคุยมีความรู้สึกว่าอยากจะทดสอบอยากจะ test นะคะอยากจะ test power ในหัวใจเขาดูว่าเนี่ยว่าเขาอะยังคิดถึงเราบ้างไหมถ้าเกิดฉันไปไหนมาไหนคนเดียวฉันทำเป็นหายหน้าไปฉันทำเป็นไม่ทักเนี่ยคุณจะสนใจฉันบ้างไหมนะคะการอยู่คนเดียวดีที่สุดเหมือนกันหรือว่าช่วงไหนที่คุณโดยเฉพาะช่วงเนี้ยค่ะทีวันอาทิตย์ท่านไหนที่ไม่ค่อยสบายใจอยู่อะนะคะก็ทางใครทางมันก่อนดีกว่าเนาะคือแบบอยู่กับตัวเองก่อนปรับ energy ตัวเองให้มันโอเคซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนมีคนคุยอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้ต้องได้ห่างกันหรือทำให้ต้องได้เงียบ เงียบนะคะประมาณนี้เงียบหายจากกันนะอ่ะโอเคต่อไปมาดูคนมีคู่เสร็จแล้วนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ คนมีคู่เมื่อกี้คนมีคนคุยนะคะมีคนคุยต่อไปก็จะเป็นคนที่ สถานะมีคู่ มาดูกันสถานะมีคู่นะสำหรับทีมวันอาทิตย์ว่า นะคะคนที่มีคู่ความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนี้นะทีมอาทิตย์นะ ทีมอาทิตย์นะคะความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนี้เนาะคนมีคู่energy เป็นยังไงเดี๋ยวขอดูพลังงาน energy คุณนิดนึงสำหรับคนมีคู่ก็โอ้โหหวานไปไหมคนมีคู่นี่กำลังเติมเต็มนะคะไพ่หนึ่งถ้วยนะคะกำลังเติมเต็มเกี่ยวกับในเรื่องของความสุขให้กันแหมมันต่างกันลิบอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวขอดู energy คุณก่อนอันนี้มันคือ energy คุณทีมอาทิตย์ที่มีคู่มีความรู้สึกว่าคุณอยากจะมีความสุขแม่หมอทำนายแบบนี้ดีกว่านะคะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะมีความสุขอะ energy ขึ้นมาแบบว่าอยากจะมีเรื่องของความสุขความสบายใจไม่อยากเครียดเพราะตอนนี้เครียดเยอะมากมีเรื่องให้คิดเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะพลัง energy ของคุณเองอะแม่หมอมองว่าคุณเองเนี่ยนะคะอยากที่จะแบบว่าอยากที่จะมีความสุขไม่อยากเครียดอยากจะแบบ ได้รักที่ดีเป็นกำลังใจให้กันช่วยกันทำนู่นทำนี่อะไรประมาณแบบนี้นะคะเนาะเพราะว่าคนที่มีคู่เนี่ยนะคะแม่หมอมองว่าคุณเองทั้งคู่เนี่ยกำลังที่จะนะคะร่วมกันทำธุรกิจอะไรกันบางอย่างหรือเปล่านะคะกำลังที่จะพยายามเติมเต็มในสิ่งที่แต่ละฝ่ายขาดเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจการค้าหรือการงาน นะคะเนาะแต่บางคนก็กำลังแบบมองหาทางเลือกใหม่เหมือนกันนะคนมีคู่นี่แหละเอ๊ะแต่ทำไม energy ของคุณจึงมาแบบว่าประมาณว่าคือทีมวันอาทิตย์ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วเนี่ยนะคะก็คงต้องบอกว่า ในเดือนสิงหาคมนี้คุณจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการวางแผนความคิดไอเดียต่างๆที่กำลังที่จะลงทุนทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการตลาดนะคะการไปสมัครงานใหม่นะคะหรือการเริ่มต้นทำอะไรที่เหมือนกับแบบชีวิตมันกำลังเริ่มต้นไปในทางที่ดีอะกำลังปรับจูนกับความรักใหม่ๆคนที่มีคู่นะคะก็มีความรู้สึกว่าเผลอๆเนี่ยอาจจะเริ่มคบกัน อาจจะเริ่มตัดสินใจให้สถานะค่ะให้สถานะกันก็เป็นไปได้ และมีความรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยก็พยายามหาความหวาน พยายามเติมเต็มนะคะ ในเรื่องราวของความรักของคุณทั้งคู่เนาะนะคะ คือไพ่ไม่ได้เสียเลยนะเนี่ยทีวันอาทิตย์ที่มีคู่นะ ขอดู Oracle นิดนึง แต่ว่าไพ่เทียนดับขึ้นมานะคะ คนมีคู่เนาะคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาหวานให้กัน อาจจะไม่ค่อยมีเวลาหวานให้กัน บางท่านเนี่ยนะคะ เพิ่งจบจากรักเก่ามา แล้วก็เพิ่งเจอคู่ใหม่ทันทีทันใดเหมือนกันแม่นะคะ เพิ่งจบจากรักเก่ามาแล้วก็ได้เจอคนใหม่เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เลยพยายามที่จะมองนะคะ พยายามที่จะลืม พยายามที่จะตัดนะคะ อะไรที่เป็น ความรักเก่าๆ ถ่านไฟเก่าอะไรอย่างเงี้ย บางท่านนะคะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยนะคะ energy ของหนูขึ้นมากันแบบนี้นะคะ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกนิดนึงสินะคะ เนี่ยมันเหมือนกับแบบว่ากำลังเริ่มเรียนรู้อะไรกันสำหรับบางท่านนะคะ ที่ เพิ่งจบจากคนรักเก่าแล้วกำลังมาเริ่มต้นใหม่ คุณเองก็กำลังปรับนะคะ ทัศนคติที่กำลังจะมองหรือว่ากำลังจะเรียนรู้นะคะ คนคนนี้หรือรักใหม่ครั้งนี้ไปด้วยกันกำลังเริ่มเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะคะ แล้วก็ต่างคนต่างยุ่งเรื่องงานด้วยนะ บางคู่ที่วันอาทิตย์บางคู่ดวงความรักคุณ ในเดือนสิงหาคมเนี้ยนะคะ บางท่านนี่ก็คือประมาณแบบว่า โดดเด่นไปอยู่กับในเรื่องของการทำมาหากิน การทำมาหาเงิน การทำมาหาเก็บ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเก็บเลยทีวันอาทิตย์เหนื่อยมาก ยังเก็บไม่พอ ยังไม่พอให้เก็บ อาจจะบอกว่ายังไม่พอให้เก็บ นะคะเนาะ แล้วก็บางท่านยังแอบเจ้าชู้เล็กๆนะ ต่อให้มีคู่แล้วก็เหอะ คุณยังคงแอบแซบนะ คุณยังคงแอบสวยแอบโดดเด่นนะ ยังมีความรู้สึกแบบฉันก็ยังชายตามองคนนู้นคนนี้อยู่ อะไรประมาณแบบนี้นะคะเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะนะคะ ก็ มีเรื่องของ energy ดีๆนะคะ ที่จะพร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ บางคู่ก็เป็น energy ที่ดี บางคู่ที่ คนที่มีคู่แล้วสถานะอันนี้ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกันด้วยเหมือนกันนะคะ ระวังในเรื่องของการทะเลาะกัน ระวังในเรื่องของการโกหกเจ้าชู้นอกใจ การทรยศหักหลังแทงข้างหลัง การไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะ ทีมวันอาทิตย์ นะคะสำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้วเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะจ๊ะ ขออีกสักหนึ่งใบเนาะนะคะ เนี่ยค่ะนะบางท่านบางคู่นะคะ ทีมวันอาทิตย์บางคู่ที่นะคะกำลังเริ่มเรียนรู้กันกำลังเริ่มให้สถานะกันเนี่ยก็คงต้องบอกว่า คุณเองเนี่ยนะคะ energy เยอะในหัวความฝันว่าแบบ คนคนนี้จะเป็นเหมือนอย่างที่แบบฉันมโนไว้ไหมฉันคาดการเอาไว้ไหมว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นเขาจะต้องเป็นแบบนี้มันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็คุณมีความรู้สึกแบบว่า นะคะ ทดลองดูนะคะ ก็ลองเดินไปด้วยกันดูอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสำหรับคนมีคู่เนาะ อ่ะ โอเคค่ะ จบไปเนาะสำหรับทีมวันอาทิตย์นะคะ ดวงความรักของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคนคุย คนโสด หรือคนที่มีคู่นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการแชร์การไลฟ์นะคะ แล้วก็การทักมาส่วนตัวด้วยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ชอบใช่นะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ